สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว Honor 200 Lite ซึ่งราคาตอนนี้ 6,830 บาทนะครับผมซึ่งสเปคกับราคาบอกเลยว่าโคตรคุ้ม วันนี้พี่จึงทำคลิปเกี่ยวกับสเปคของตัวนี้ว่าทำไมมันจึงคุ้มค่าคุ้มราคาครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Honor 200 Lite นะผมหรือว่าตระกูล Honor ใต้คลิปให้อีกตัวคือคุ้มชื่อเจ้าตัว Honor X8B ครับผม ซึ่งพีทำการใช้งานมา พีจะมีคลิปให้ชมอยู่นะครับ แล้วก็ตัว Honor X6B ครับ ซึ่งพีใช้งานล่าสุดตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือดีมากกับงบเรท 3,190 บาท วันนี้พี่ลงคลิปโปรโมชั่นบอกเลยว่ามันสุดจริงครับ เพื่อนๆลองไปกดดูครับผมในการสั่งซื้อ พี่จะขอแนบลิงก์ตระกูลของ Honor ทุกตัวที่มาลดราคาล่าสุดบอกเลยว่าคุ้มจริงครับ Honor ROM มันใช้งานดีครับ ระบบใช้งานง่ายจากเดิมพี่ก็ใช้ Honor นะผมตัวนี้ X6B หรือว่าตัวท็อปสุด Honor Magic 6 Pro ครับ แล้วก็แท็บเล็ตพี่ก็ใช้นะตัว Honor นะครับผม Pad 9 หรือว่าตัว Honor Pad X8A ตัว Pad X8A พี่ใช้มาคือมันคุ้มจริงครับ สเปคกับราคาคือใช้งานโคตรดีอ่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ไม่เกิน 4,000 ครับ 3,990 บาทแหละ ตัว Honor Pad X8A ครับ ตัวนั้นบอกเลยว่าคุ้มจริงครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงนะครับผมสับเจ้าตัว Honor 200 Lite หรือว่า กับอีกตัวคือเจ้าตัว Honor X8B ครับ ว่ามันมีความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรครับ จากเดิมนะครับผมพีเคยใช้งานตัว Honor 200 มาครับ รู้สึกว่า body ในการดีไซน์ถือว่ามันลงตัวครับ ซึ่งพีทำการจดในการใช้งานไว้ว่า เฮ้ยทำไมมันคุ้มนะครับผม บอกเลยว่า Honor 200 Lite นะพีรู้สึกว่าพีไปสัมผัสมาแล้วแหละ ตัวนี้มันน่าใช้งานมากขาดไม่ได้คือหน้าจอครับ หน้าจอให้เรามา 6.7 นิ้ว อัตรา refresh 90 Hz Full HD Plus กับ CPU MediaTek Dimensity ผมตัวนี้ 6080 Octa Core เล่นเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วง กล้องหลังตัวนี้ให้มาถึง 3 เลนส์ครับ มีตัวนี้กล้องหลังคือเลนส์ Ultra Wide ผมอยู่ที่ 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์หลักครับผม 108 ล้าน 6,800 สับพีนะ Honor ทำตัวแรมมาให้เยอะมาก แรม 12 จิกกับความจุของตัวเครื่อง 256 จิกครับผมสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมาก พีชอบสุดคือกล้องหน้าครับ กล้องหน้าให้เรามาคือเยอะจริง กล้องหน้าให้มาคือไม่ได้กะครับ กล้องหน้า 50 ล้าน ดีไซน์มีความสวยงามครับ บอกเลยว่าสวยจริงครับตัวนี้ ซึ่งพียันเลยว่ามันน่าใช้งานมากครับ แบตให้มา 4,500 มิลลิแอมป์กับการรองรับ fast charge คือ 35 วัตต์ บอกเลยว่าสุดจริงครับ เป็นมือที่สับพีนะ ตัวนี้สเปคกับราคาถือว่าคุ้มจริง น้ำหนักครับผมตัวนี้ถือว่าเบานะ 166 กรัม แล้วก็ความบางของตัวเครื่อง 6.78 มิลลิเมตรครับ Android 14 Magic OS เวอร์ชัน8.0 ครับ ตัวนี้ Support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าใช้งานมากสำหรับตัว Honor 200 Lite ครับ คือหน้าจออย่างสวยอ่ะคือหน้าจอสวยงามมากครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ เป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus สู้แสงคือสูงสุดคือ 200 นินนะคิดดูครับว่ามันน่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนสับพีนะ รู้สึกว่าตัวนี้คือคุ้มจริงครับ คุ้มจริง ราคา 8,000 นี่ครับ 6,830 บาทครับ จากเดิมราคา rate ประมาณ 9,000 กว่าบาทเกือบเกือบหมื่นนะตอนนี้บอกเลยว่ามันลด คุ้มมากอ่ะ คุ้มจริงครับ สเปคกับราคาสับพีนะ รู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับผมตัวนี้ยืนยันเลยว่า แล้วก็ตัว body มีความแข็งแรงทนทานในการออกแบบมากครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า เฮ้ย ให้สเปคกับราคาตัวนี้มาถือว่าคุ้มครับ อีกตัวคุ้มก็คือเจ้าตัว Honor X8B ครับ มาดูว่าราคาล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่ทำการเช็คราคาล่าสุดให้ดูเลยว่ามันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าหลายคนบอกว่า เฮ้ย พูดถึงราคา ราคามันอาจจะขึ้นจะลงตามวันเวลาผมอีกครั้งนะ บางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ บางครั้งราคาอาจจะลง วันที่พี่ลงคลิปคือวันนี้เนี่ย คือราคามันลดรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย เจ้าตัว Honor นะครับผม200 Lite บางคนนะครับค้นหาเองอาจเจอของประมาณว่าให้กดซื้อผ่านในพีแนบให้ใต้คลิปให้มาดูว่า เฮ้ย ตัวเจ้า Honor นะครับผมตัว X8B ราคามันจะอย่างไรผมบอกเลยว่าสเปคสับพีนะ รู้สึกว่าคุ้มจริงครับ ดูครับ ตัวนี้คุ้มมากนี่ครับ อันนี้ Honor นะครับผมตัว Pad นะครับผม X8A 3,999 บาท ซึ่งมันก็คุ้มอ่ะนะครับ ถ้าใครอยากอัปเกรดผมตัวที่มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ CPU แรง ตัวนี้ก็ยังคุ้มค่านะ Honor X9B ครับ 8,399 บาทนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ แต่พี่บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากเจ้าตัวครับ ให้ดูกัน Honor X8B นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ 5,799 บาท ถ้าใครอยากเพิ่มอีก 1,000 ก็ไปตัว Honor 200 Lite ครับ นี่ครับให้ดูกัน สเปคสพีรู้สึกว่าคือมันเจ๋งมากครับ นี่ราคาครับ 5,799 บาทครับ บางทีราคาอาจจะขึ้นครับ สเปคให้มาก็ถือว่าโอเคนะ หน้าจอ 90 Hz Full HD Plus นะครับผมตัวนี้ เฮ้ย ให้เรามาถือว่าสเปคดีมากเลยนะ CPU แรงครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผม Full HD Plus 6.7 นิ้ว เพราะว่าตัว200 Lite ก็เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผม แล้วก็กล้องหลังให้มา 108 ล้านนะครับผมมี ultra wide 5 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าให้มา 50 ล้าน แล้วก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่า fast charge ให้มา 35 กับตัวนี้แบตเตอรี่ให้มา 4,500 มิลลิแอมป์สับพีเนาะ CPU มันจะใกล้เคียงกับตัว 200 Lite ครับ แต่มัน support 4G แล้วก็ CPU ครับผม ตัวนี้ให้มาคือเป็น Snapdragon 680 ตัวที่เป็น Dimensity 6080 จะแรงกว่าตัวนี้ แต่พี่รู้สึกว่าราคาประมาณ rate 5,700 5,800 เนี่ย ตัวนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลย แรมให้มาเยอะมาก แรม8จิกกับรอมความจุคือ 512 จิก โห อย่างเยอะครับ บอกเลยว่ามันคุ้มจริง ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ เอาตรงนะสับพีรู้สึกว่า body มันน่าใช้งานแล้วก็หน้าจอมันสวย แล้วก็ตัวเครื่องครับ มีความแข็งแรงทนทานของการใช้งานครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะพีชอบตัวแบรนด์ของ Honor ครับ ซึ่งพีใช้ Honor มาหลายรุ่นครับ ดังนั้น confirm เลยว่า ROM ระบบปฏิบัติการ Honor คือมันดีกรีมาจากหัวเว่ยครับ ดังนั้น Honor จึงทำ ROM ระบบปฏิบัติการในการใช้งานได้อย่างเพียงพอครับ บอกเลยว่าสับพีนะ รู้สึกว่าคุ้มดีครับผมตัว Honor X8 นี่ครับ X8B ความบาง 6.78 มิลลิเมตรครับ ซึ่งสับพีนะ รู้สึกว่าดีมากหน้าจอผมตัวนี้ DCI-P 300%ด้วย โห หน้าจอสู้แสงคือ 2,000 นิน ซึ่งหน้าจอสู้แสงเกือบๆจะเท่ากันนะผมของตัว Honor 200 Lite ครับ บอกเลยว่ามันคุ้มจริงกับ rate ราคาประมาณ 5,700 หรือว่า 6,000 กว่าบาทนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้สำหรับพีรู้สึกว่าคุ้มครับ หรือว่าตัว Honor X6B ราคา 3,100 3,200 ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อบอกเลยว่าทั้งหมดที่พีพูดคือพีประสบการณ์พีไปสัมผัสมาแล้ว และพีมาแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าใครมองหามือถือที่มีความเสถียรกับระบบ หรือว่าในการใช้งานที่มีแบบอัปเดตได้เรื่อยๆอ่ะก็ไปตัว Honor ครับ Honor บอกเลยว่าคุ้มมากสำหรับพีนะตอนนี้ ซึ่งโปรโมชั่นบอกเลยว่ามันคุ้มจริง หรือว่าใครอยากได้มือถือที่แบบว่าใช้งานดีอีกตัวคือ POCO หรือว่า Infinix หรือว่า Tecno เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อ หรือว่าแท็บเล็ตของ Xiaomi Pad 6 หรือว่าตัว Redmi Pad Pro Pad SE อย่างเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าตระกูลทุกอย่างที่พี่เอามาพูดถึงวันนี้ เจ้าตัว Honor ในมองพีรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาครับสวัสดีครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปให้ผมสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสวัสดีขอบคุณครับ